ไม่อยากกินอะไรแล้วท้องป่องให้ทำสิ่งนี้ครับ หลายคนบอกว่าเวลาที่เรากินอะไรแล้วท้องป่องเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ ผมบอกว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกตินะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคุณเห็นไหมครับว่าผมเพิ่งกินอาหารเช้ามาท้องผมยังไม่ป่องเลย แสดงว่าการที่เรากินอาหารบางชนิด แล้วเรามีอาการแพ้อ่อนๆคุณอาจจะไม่ได้แพ้ถึงขั้นผื่นขึ้นเหมือนคนที่แพ้อาหารทั่วไป แต่จริงๆแล้วมันเป็นอาการแพ้อย่างหนึ่งซึ่งหลายคนเนี่ยมองข้ามไปครับให้ลองสังเกตดูครับผมมีเทคนิคแค่ข้อเดียวครับที่คุณสามารถทำได้ ลองสังเกตซิว่ากินอาหารอะไรแล้วท้องอืดมากขึ้นอย่างเช่น คุณอาจจะกินธัญพืชบางชนิดแล้วท้องอืดคุณอาจจะกินโปรตีนบางชนิดแล้วท้องอืดคุณอาจจะกินแม้แต่ผักหรือผลไม้บางชนิดแล้วท้องอืดก็ได้ ถ้าคุณสังเกตว่าอะไรท้องอืดให้คุณลองลดปริมาณสิ่งนั้นดูครับมันจะทำให้คุณเนี่ยท้องป่องน้อยลง ผมรู้แล้วว่าตัวผมเองเนี่ยกินอะไรแล้วท้องป่องมาก ผมก็จะลดปริมาณอันนั้นลงทำให้เนี่ยผมกินอาหารเช้าที่เทมไว้เลยนะครับก็ท้องก็ไม่ได้ป่องนะครับดังนั้นใครชอบไอเดียดีๆแบบนี้ก็เดี๋ยวฟังต่อนะครับใน YouTube Facebook ไอ จี ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team นะครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าใครบอกว่าอยากเรียนเกี่ยวกับเรื่องลำไส้นะครับเกี่ยวกับอาการแพ้ในลำไส้มากขึ้น ผมมีคอร์สคอร์สหนึ่งชื่อ ปรับลำไส้หาย สิบเอ็ด โรคนะครับลองพิมพ์ตัว C และตัว F ดูนะครับแล้วเดี๋ยวหุ่นยนต์ผมจะส่งลิงก์ให้พิเศษนะครับลิงก์ราคาพิเศษสำหรับคอร์สออนไลน์สำหรับคนที่สนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับอยากให้คนไทยรู้เรื่องนี้ครับเพราะว่าถ้าคนไทยรู้เรื่องนี้จะรู้เลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราอาจจะแพ้อะไรบางอย่างแฝงอยู่ จึงทำให้เราท้องป่องได้ง่ายครับหรือทำให้เราเป็นโรคแพ้ภูมิได้ง่ายทำให้เราเป็นโรคผิวหนังได้ง่ายทำให้เราป่วยได้ง่ายครับทำให้เราง่วงนอนได้ง่าย มันมีหลายโรคมากๆเลยครับรวมกันเป็น สิบเอ็ด โรคนะครับดังนั้นคอร์สนี้จึงชื่อว่าปรับลำไส้หาย สิบเอ็ด โรคนะครับรักทุกคนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ